สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆและพี่น้อง ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ เป็นคลิปธงชัยมหาลาภ คือ เราจะคัด บทสรุปมาให้นะครับ บทสรุปของ <coughs> เลขธงชัยมหาลาภ ก็ต้องขอ ทำเร็วๆนะครับ เพราะว่า <coughs> มีธุระด้วย สองตัว ล่าง เน้นตรงนะครับสองตัวล่าง05กับ25ระวังดับ ครับแต่ผมก็ จัดไปเยอะ05ส่วน25ยังหาไม่ได้ ได้มาใบเดียว สนับสนุนแต่สลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชุดเน้นตรง หนักๆก็มี03 23 20บางท่านอาจารย์บอกว่า2ดับก็ลองดูนะครับ2ดับ คือ ถ้าจะรูด ก็เอาศูนย์ไปรูดนะครับเอาศูนย์ไปรูด คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าศูนย์มันเด่นทั้งล่างมันเด่นทั้ง10ทั้งหน่วยมันมีอยู่2ตัว มันถึงได้เบิ้ล20ไงครับ ส่วน5มันติดดับ ก็ระวังระวังหน่อย สำหรับ ข้างบน เน้นตรงนะครับเน้นตรง ไม่ว่าจะ3ตัวหรืออะไรก็แล้วแต่งวดนี้เน้นตรง3ตัวเน้นตรงมีทั้งหมด เท่าไหร่ล่ะ11ชุด เน้นตรง แต่โต๊ะด้วยบ้างนะครับ <laughs> เผื่อมันอุบัติเหตุ11ชุด จัดไป ส่วน2ตัว 2ตัวบน มีชุดเน้นอยู่6ชุด มีเบิ้ล44 1ชุด ข้างล่างมีเบิ้ล00 1ชุด เท่ากับเหลือ5ชุดครึ่ง และก็ชุดกันก็มี32 38 39 62 68 69นะครับ ถ้าดับอยู่ดับจริง งวดนี้ ไม่เบิ้ลไม่หาม มีรวยครับ สำหรับข้างบนนะครับ มีรวย มีเฮและมีรวย ตอนนี้ สมาชิกก็จะหมดอายุความแล้วนะครับใกล้จะหมดอายุความแล้วอีกประมาณสักเดือน2 เดือน ใครจะต่อก็ต่อใครไม่ต่อก็ไม่เป็นไรนะครับใครจะต่อก็ต่อ สำหรับ ฮานอย เพิ่มเติมอีกหน่อยก็ได้ ฮานอย ฮานอย VIP อยู่ไหนอยู่นี่ ก็นี่แหละครับฮานอย VIP แคปไว้นะครับแคปไว้วันที่30คือวันนี้ คนดีผีคุ้มต้องรวยครับ ถ้าคนไม่ดีจ้องเอารัดเอาเปรียบเขานี่ก็ผิดบ้างผิดบ้างถูกบ้างส่วนมากจะเสีย <laughs> ก็อยากรวยอยากรวยก็แทง3ฮานอย3ฮานอยมันก็มีกินบ้างแหละไอ้ที่จะได้แทงฮานอยเดียวที่จะได้เยอะๆไม่เอาเล่น3ฮานอย4ฮานอย ถ้ามี5ก็เล่น5หมดจากฮานอยก็ไปเล่นอย่างอื่น ชุดเน้นก็มี73 83 72รูด7วิ่ง8การ30ก็68นะครับ68อันนี้ธรรมดานะครับอันนี้ VIP รูด7 VIP รูด7นะครับ ก็แคปไว้ พิเศษ รูด4กับ9 48 47เป็นตัวกันนะครับที่เน้นก็คือมีขีดอยู่ใต้ ในวงกลมนะฮะที่เน้น ก็ขอให้ ปังๆและร่ำรวยกันนะครับ ปังๆและร่ำรวยกัน กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ รับชมคลิปนี้แล้วก็ โปรดดูเพื่อเป็น ความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกใครจะรู้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วน ใครที่กดนิ้วโป้งลงระวังนิ้วโป้งจะร่วงนะครับ ระวังระวัง นิ้วโป้งอ่ะนิ้วโป้งอ่ะ ระวังนิ้วจะด้วน หวยเข้า3ฮานอย เข้าทั้งลูดทั้งวิ่งยังมีนิ้วโป้งกดลงอีกนี่คนนี้ใช้ไม่ได้อะคนนี้ใช้ไม่ได้จริงๆ สวัสดีครับและขอบคุณครับ